สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meosri อดีตสาว Au Pair Luxembourg ค่ะ วันนี้แม้วศรีจะมาสอนทำแกงส้มง่ายๆ และก็ลดน้ำหนักได้ด้วยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเอาหม้อตั้งไฟนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ 1 ลิตร หรือ 4 ถ้วยตวงค่ะ สูตรนี้จะกินได้ 3-4 คนเลยนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วก็ใส่แกงส้มสำเร็จรูป 2 ช้อนโต๊ะ ของแม้วศรีจะใช้ของแกงส้มตราแม่พลอย เนื้อแกงส้มของเขาเนี่ยกลิ่นหอมมากเลยค่ะ แต่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยว จากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เพิ่มความหวานหอมละมุนนะคะ แกงส้มมีประโยชน์มากมาย แกงส้มมีไขมันต่ำ มะละกอมีเส้นใยอาหารมากมายในการย่อยโปรตีน ช่วยล้างลำไส้ แถมยังช่วยต้านมะเร็ง บำรุงหัวใจ ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น และก็บรรเทาอาการท้องผูกด้วยนะคะ ใส่น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะค่ะ
มะละกอมีประโยชน์เพื่อสุขภาพค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ แชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม้วศรี อดีตสาว Au Pair Luxembourg นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า